เนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไลฟ์เสร็จก็ได้นอนกันเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งทาง TikTok นะคะ แล้วก็ทางเพจ แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะคะ ก็ถ้าใครที่ยังไม่เข้ามาที่เพจนะคะ เข้ามาได้ที่หาแฟนฝรั่ง คนโสดต้องมีคู่ สวัสดีมาดามนกค่ะ มาเป็นคนแรกเลยนะคะ พิมพ์เป็นคนแรกเพราะอ่านเห็นเป็นคนแรก ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ แล้วก็ส่งข้อความมาทักทายกันด้วยนะคะ วันนี้ใครเข้ามาใหม่รายงานตัวด้วยนะคะ เราจะได้ไปพร้อมๆกัน แล้วก็ทำความรู้จักกันมากขึ้นค่ะมาดาม วันนี้นะคะ เราจะมาในหัวข้อเรื่องที่ว่า ผู้ชายอะค่ะ ที่เราไม่ควรจะปล่อยให้หลุดมือไป หรือฝอที่เราคิดว่ามีลักษณะแบบไหนที่เราไม่ควรปล่อยเขาไปจากเรานะคะ วันนี้เอมจะเอามาบอกทุกคนว่าฝรั่งดีๆเนี่ย เป็นยังไง แล้วเขามีลักษณะแบบไหน แล้วยังไงเราถึงไม่ควรที่จะปล่อยให้เขาหลุดมือไปนะคะ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ทาง TikTok ด้วยแต่เอมขออนุญาตโฟกัสทางเพจนะคะ มาดามทุกคน โอเค ร้อนมากเลยค่ะ <laughs> อาจจะร้อนเพราะว่าชุดก็ได้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ พี่ลีโอซ่านะคะ สวัสดีค่ะ มาดามลีโอซ่านะคะ ทุกคนแสดงว่าออกมาจากคลาสเรียนกันแล้วใช่ไหมเอ่ยนะคะ ออกมาจากห้องเรียนภาษาอังกฤษกันแล้วเนาะ วันนี้เรามาเริ่มใครพร้อมแล้วบ้างนะคะ ไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่ามาสตาร์ททีก็แบบว่าจะสามทุ่มแล้วนะคะ มันก็จะแบบว่าเวลาแบบน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเลิฟลินนะคะ คุณเลิฟลินเนาะ ใครพร้อมแล้วกดหนึ่งนะคะ ทุกคน ใครพร้อมแล้วกดหนึ่ง มาแบบ เร่งรีบมากนะคะ วันนี้นะคะ มาดามเราจะได้เข้าหัวข้อเรื่องเลยว่าฝรั่งประเภทไหน หรือว่าผู้ชายประเภทไหนนะคะ ที่เราควรจะ ปักหมุดเอาไว้ อย่าให้เขาได้ไปไหนนะ เพราะว่าการที่จะเจอผู้ชายดีๆแบบนี้นะคะ มันไม่ได้เป็นแบบ เรื่องที่ง่ายๆ เพราะฉะนั้นน่ะ เราจะต้องแบบเรียนรู้ว่าใครคนไหนที่ เราควรที่จะเก็บไว้ควรที่จะใส่ใจนะคะทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวนี้นะ ในเว็บหาคู่นะคะ ผู้ชายที่แบบเป็นแนวเสือสมิงเนี่ยแบบเยอะมากที่จะแบบมาหลอกสาวๆ ล่อตาล่อใจเราบางครั้งทำให้เรารู้สึกแบบหลงผิดนะคะ คิดว่าคนนี้ดีแต่สุดท้ายแล้วไม่ดีนะคะ วันนี้เอมมี ประมาณสี่ข้อนะคะทุกคน ลองเอามาเช็คดูกับฟอร์ที่เราคุยอยู่ด้วยนะคะว่าเขาตรงในแบบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าคุณได้แบบนี้อ่ะจะบอกเลยว่า ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองมาก ชีวิตคือจะมีความสุขมาก ถ้าได้ผู้ชายลักษณะแบบนี้เข้ามานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการการันตีว่าเขาอะรักคุณนะคะ เขาน่ะรักคุณด้วยเนาะ โอเคค่ะทุกคน ในที่นี้ส่วนใหญ่แล้วนะคะ การที่บางคนอาจจะมีแฟนแล้วก็ยังดูไม่ออกด้วยซ้ำเนาะ ว่าแบบเนี้ยคือดีไหม หรือว่าแบบนี้คือเขารักเราไหมนะคะ ทีนี้คือประเด็นคือในตอนที่เราเข้าเว็บเดทหาคู่นะคะ แน่นอนแหละว่าการที่เราจะดูว่าใครสักคนหนึ่งนะคะ ชอบเราหรือว่ารักเรา หรือว่าจริงใจกับเรา หรือเป็นคนที่เราไม่ควรที่จะปล่อยให้เขาหลุดมือไปค่ะ เอมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ โอกาสเนี่ยมันมาหาเราในทุกขณะนะคะ แต่ทีนี้ต้องมาดูที่เราด้วยว่าจะคว้าโอกาสนั้นได้หรือเปล่า สนุกแค่คุย สนุกแค่คุยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ จะบอกว่าบนโลกใบนี้นะคะ คนเยอะมาก โดยเฉพาะเผ่าพันธุ์เกี่ยวกับฝรั่งเนี่ย คือเยอะมากค่ะ ทุกคน ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะต้องโสดนะคะ มาดามไม่ต้องกลัวว่าจะต้องโสดเนาะ ประเภทของ <laughs> อีเมลนี้ดีไหมคะนะคะ มาดามลีโอบอก หมายถึงการส่งอีเมลหรือขออีเมลใช่ไหมคะ คือเอาจริงๆแล้วอยู่ที่ว่าเราสะดวกมากกว่าค่ะ ในเวลาที่เราอยากจะคุยหรือหรือว่าสื่อสารเดี๋ยวเอมขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะ มาดามทุกคน ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ใช้อีเมลประจำก็สามารถแชทผ่านอีเมลได้ค่ะ แต่เอมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยสะดวกในอีเมลนะคะ ใครที่ว่าจะคุยหรืออะไรก็แล้วแต่คือจะต้องเป็นทางไลน์เท่านั้นเลย ใครไม่มีไลน์คือไม่คุยค่ะ อยากคุยก็คือไปโหลดมาอะไรประมาณนี้นะคะ คือสมัยก่อนนะคะ ก็จะมีไม่กี่ช่องทาง ผู้ชายประเภทที่หนึ่งนะคะ ที่เราอย่าปล่อยให้หลุดมือไป อันนี้มันไม่ได้ตรงๆนะ แต่ทุกคนลองเอามาสังเกตพฤติกรรมผู้ชายที่เราคุยอยู่ด้วยแล้วเปรียบเทียบดูว่า เอ๊ะเขาตรงหรือเปล่า เอ๊ะมันเป็นแบบที่แบบเอมบอกหรือเปล่าว่าเขาเป็นคนที่แบบจริงจังหรืออาจจะแบบรักคุณเลยก็ได้คือ เวลาที่คุณต้องการนะคะ เขาจะเป็นคนที่อยู่กับคุณ หมายถึงอยู่ในที่นี้ไม่ใช่ว่าแบบมาตัวติดกันนะ แต่กรณีที่สมมุติว่าเขาอยู่เมืองนอกแล้วเราอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ เวลาที่เราเดือดร้อน ยกตัวอย่างเช่นไม่สบาย หรือเราอาจจะแบบบ่นๆเปรยๆกับเขาก็ได้ว่าเราปวดท้องนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบคอยถามไถ่ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คุณดีขึ้นแล้วหรือยัง อาการคุณเป็นยังไงบ้าง นี่คือหมายถึงเขาแบบ take care ห่วงใยคุณ ต่อให้เขานะคะจะไม่ได้เคยบอกว่า I love you หรือว่าผมรักคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่การที่เราจะดูว่าคนนี้เขาจริงจังกับเราไหม หรือว่าคนนี้เขารักเราไหม เหมือนเอมบอกทุกคนน่ะ เราดูได้จากการกระทำค่ะมาดาม การกระทำเป็นหลักเลย เพราะฉะนั้นการกระทำจะบ่งบอกนะคะว่าคนนี้ เขาแบบชอบคุณจริงหรือเปล่า แล้วเป็นผู้ชายที่คุณไม่ควรที่จะทิ้ง หรือเป็นผู้ชายที่คุณไม่ควรที่จะปล่อยให้หลุดมือไปค่ะ ทุกคนเชื่อไหมว่าหลายๆคนมีแฟน เวลาที่เดือดร้อน เวลาที่เราแบบรู้สึกแบบไม่สบายใจ ไม่สบายกายนะคะ หลายๆคนน่ะไม่ได้คอยมา take care หรือว่าใส่ใจเรานะ คนที่ดูแลและใส่ใจเราคือตัวเราเองนะคะ แต่ถ้าเราเจอผู้ชายประเภทนี้ที่เขาแบบมาคอยถามไถ่เวลาที่ไม่สบายกายนะคะ ก็ใส่ใจ ดูแลเท่าที่เขาจะทำได้ ต่อให้เป็นแบบ long distance relationship แต่เขาก็ยังแบบคอยวิดีโอคอลมาหาคุณ คอยคุยกับคุณนะคะ เวลาที่คุณรู้สึกแบบไม่สบายใจแบบนี้ก็คือ support ด้านจิตใจคุณได้ เวลาที่คุณไม่สบายกายนะคะ ต่อให้เขาจะอยู่ไกล เขาก็คือถามถึงสารทุกข์สุขดิบของคุณตลอดเลย แล้วก็บางทีนะ คุณอาจจะงอนนะคะว่าเขาอะ ไม่เคยบอกว่ารักเลย แต่บอกว่าชอบคุยกับเรา แล้วก็ยังไม่ได้แบบชัดเจนมาก แต่ทุกครั้งเวลาที่คุณมีปัญหานะคะ เวลาที่คุณแบบขอคำปรึกษาเขา เขาสามารถให้คำปรึกษาคุณได้ ทุกเมื่อเลย ต่อให้เวลาที่เขาจะทำงานอยู่ หรือเขาจะติดธุระอยู่นะคะ เขาก็ไม่ลืมที่จะตอบคุณ ต่อให้เขาจะหายไปวันสองวันสามวันสี่วันนะคะ เวลาที่คุณส่งข้อความหา ถ้าสมมุติว่ามันมีเรื่องที่แบบเร่งด่วนจริงๆ เขาก็จะมาคุยกับคุณ เขาก็จะมาถามเกี่ยวกับเรื่องราวว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะคะ ทุกคนจำไว้นะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีไม่เยอะนะ คนที่จะมาคอยแบบ ฟัง อะไรที่แบบเราแบบบ่น อะไรที่เราแบบระบาย อะไรที่เรารู้สึกแบบคับข้องใจ คือมาเป็นแบบนั่งฟังเป็นที่ปรึกษาให้กับเรานะคะ คือผู้ชายนะมันมันต่างจากผู้หญิงนะคะ ผู้ชายคือเขาก็ไม่ชอบในเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติว่าอะไรที่คุณแบบเล่าให้เขาฟังแล้วเขาแบบยินดีอ่ะ อันนี้ถือว่าเป็นผู้ชายที่ใช้ได้ แล้วการที่เรามองไปในอนาคตนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณได้ใช้ชีวิตอยู่กับเขา หรือคุณได้แต่งงานกับเขา เขาจะเป็นแฟนที่ดีของคุณได้ เพราะว่าเวลาที่เกิดปัญหา เขาเป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่ได้ทิ้งให้คุณอยู่คนเดียวนะคะ มาดาม ข้อนี้ใครเข้าใจบ้าง คือผู้ชายแบบนี้ ถือว่าดีมาก ถือว่าดีมากเลยนะคะ ในการแบบเป็นผู้ชายที่แบบสามารถคบเป็นแฟน แล้วเรามองได้ถึงในอนาคตเลยนะคะ เพราะว่าเขาอะว่างสำหรับคุณเสมอ เวลาที่คุณแบบรู้สึกแบบ เออไม่ค่อยดี เขาเป็นคนที่ support ดูแลคุณอยู่เสมอนะคะ ทีเนี้ยแล้วประเด็นคือหลายคนก็บอกว่าเคยเจอผู้ชายแบบนี้แล้ว แต่ว่าเขาก็ยังไม่ชัดเจนกับเรา เขายังไม่ชัดเจนกับเราว่า จะคบกับเราเป็นแฟนหรือเปล่า หรือหายไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถคุยได้ต่อเนื่อง แต่ในขณะที่เราคุยกับคนนี้อยู่นะคะ อย่างที่เอมบอกทุกคนน่ะ ถ้าเขายังไม่ได้จริงใจ เราก็ต้องเปิดโอกาสคุยกับคนอื่นด้วย แต่ว่าหมายถึง ทีเนี้ยพอเริ่มคุยไปใช่ไหมคะ สิ่งที่จะมาตัดสินหรือสิ่งที่จะมาวัดกันได้คือ ความรู้สึกผูกพัน ความรู้สึกผูกพันกับทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าเป็นเขานะคะ มันจะเกิดความรู้สึกผูกพันได้นะคะ เขาบอกคนนี้บอกว่าเงียบไปเลยค่ะ หมายถึงหายเงียบไปเลยใช่ไหมคะ ประเภทที่หายเงียบก็ไม่ต้องสนใจนะคะ มาดามนะ ไม่ต้องสนใจ เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังเอมจะเอาเทคนิคมาฝากทุกคนว่าจะรับมือยังไงกับผู้ชายที่แบบคุยแล้วหายแล้วเงียบนะคะ เราจะรับมือแล้วเราจะทำยังไง เพราะว่าในการหาแฟนบนโลกออนไลน์อ่ะ มันจะเจอกรณีแบบนี้เยอะมากนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็อันต่อไปนะคะทุกคน สิ่งที่เอมแบบอยากจะแชร์ให้กับทุกคนว่าผู้ชายที่เราไม่ควรที่จะปล่อยให้หลุดมือไปอ่ะ เอ่อ เจอฝอชวนขึ้นคอนโดตลอดเลยค่ะ <laughs> ประเภทที่ชวนขึ้นคอนโดนะคะ ต้องวงเล็บอยู่ประเทศไทยด้วยใช่ไหมคะ ชวนขึ้นคอนโด คือจริงๆอ่ะ รู้จุดประสงค์อยู่แล้วนะคะว่าการที่ชวนเราขึ้นคอนโดเนี่ย มันหมายความว่าอะไร แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะขึ้นไป แล้วไปดูว่ามันเป็นยังไงอ่ะ ก็คือสามารถขึ้นไปได้นะ อันนี้เอมบอกว่าสามารถขึ้นไปได้นะ แต่ว่ากรณีนี้นะคะ เราจะต้องเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้นะคะ ดูแลตัวเองได้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้เท่าทันคนน่ะ รู้เท่าทันฝรั่งอะค่ะ ที่มาชวนเราอะ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถที่จะรับมือได้ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ยังไม่ค่อยแบบเก่ง หรือยังไม่ค่อยได้แบบว่าไม่มั่นใจอะ อย่าขึ้นไปนะคะทุกคน อย่าขึ้นไป เพราะฉะนั้นการชวนขึ้นคอนโดเนี่ย ก็คือเราก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่ามันหมายถึงอะไรนะคะ ทุกคนโอเคเนาะ เอ่อ เมื่อกี้เอ็มจะพูดว่าอะไรนะ คือเอ็มจะบอกว่า ฝรั่งนะคะ คือบางคนนะทุกคนเอมจะบอกเลยว่า การที่เขาจะคบใครสักคนหนึ่ง การที่เขาจะศึกษาดูใครสักคนหนึ่งนะคะ เขาบางคนอะผู้ชายที่เขาแบบจริงจังกับความสัมพันธ์นะคะ หรือคนที่เคยเจ็บมาเยอะอะ เอ่อสมมุติว่าเคยคบกับคนไทยหรือเคยมีแฟนแล้วเคยเจ็บมาเยอะ เคยอกหักอะไม่ใช่เยอะก็ได้ แต่เคยอกหักนะคะ เขาจะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างเลือก เลือกในที่นี้หมายถึงว่าไม่ได้เลือกที่แบบหน้าตาสวยไม่สวยหุ่นดีไม่หุ่นดีนะ แต่หมายถึงว่าถ้าเขาคุยกับคุณถูกคอนะคะ เขาคุยกับคุณถูกคอ แล้วเขามีความสุขแล้วเขาแฮปปี้ บางคนน่ะ เขาก็ไม่อยากจะรีบ แต่อยากจะศึกษาดูใจกันก่อน คือถ้าตามความเป็นจริงมันก็ถูกค่ะ เรานะคะไม่สามารถที่จะแบบว่าตัดสินหรือรู้จักคนนั้นแบบได้ลึกมากในขณะที่คุยกันได้แค่ สามสี่ เดือน ห้า เดือน หก เดือน การที่เราจะคุยกับใครสักคนหนึ่งจนรู้สึกว่าเราเชื่อใจแล้วรู้สึกแบบรู้จักเขาจริงจังอะ่ะ มันทิ้งช่วงระยะเวลาไปเป็นปีนะคะ เป็นปีก็มี เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าถ้าเราแบบเริ่มที่จะศึกษาหรือเริ่มจริงจังกับใครนะ เอมแนะนำนะคะ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆคุย ค่อยๆศึกษา ค่อยๆเรียนรู้กันไป เพราะว่าการที่เราเร่งรีบนะคะ อย่างตัวเอมเนี่ย เมื่อก่อนเอมเป็นคนที่แบบ เร่งรีบอะ คืออยากมีแฟนฝรั่งอะ เข้าใจไหมคะ <laughs> คืออยากมีแฟนฝรั่งแล้วก็เร่งรีบในความสัมพันธ์ คือจากประสบการณ์อะ กับการที่เร่งรีบนะคะ บางครั้งเนี่ยมันก็จบไม่ค่อยสวย เพราะว่าเราอะยังไม่ได้เรียนรู้หรือเรายังไม่ได้ศึกษาเขาจริงๆจังๆเลย บางกรณีนะคะ คนเนี้ยคือโดนใจมากเลย คนนี้คือชอบมากเลย แต่ทีนี้เวลาคบไปสักพักนึงแล้วก็รู้สึกแบบ มันมีอะไรที่ชอบไม่เหมือนกัน มันมีอะไรที่แบบไม่ตอบโจทย์ สุดท้ายนะคะ ก็ทำให้ความสัมพันธ์ relationship เนี่ย ห่าง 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 R R M นะคะ <laughs> อันนี้คือใครนะคะ แบบมาเทียบแบบทัก อาร์ เอ็ม เนาะ อาจจะเป็นหลานก็ได้ค่ะ ทุกคน <laughs> นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ก็จะเริ่มห่าง ทีเนี้ยพอเอมเริ่มรู้สึกแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เอมก็แบบเริ่มมาปรับใช้ แล้วก็เริ่มมาตั้งหลักใหม่ โดยเน้นการศึกษาดูใจกันน่ะ ค่อยๆ ค่อยๆดูใจกัน ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ เพราะว่าบางทีที่เราเร่งรีบเกินไปอ่ะ เหมือนเรารีบเลือกอ่ะ ทุกคน ทุกคนนึกออกไหมว่า เวลาที่เราเร่งรีบ หรือเวลาที่เราอยากเลือกอะไรโดยที่เราดูไม่ดีอ่ะ บางทีมันอาจจะมีของไม่ดีติดไปก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่เสมอไป บางคนนะคะ ถ้าถูกจริตรู้สึกแบบคุ้นเคยกันน่ะ หรือเรียกว่าพรหมลิขิตเนาะ รู้สึกผูกพันมาก เจอแว็บแรกนะคะ ก็คือแบบ คนนี้ใช่เลยอ่าคือจริงๆแล้วเอมจะบอกว่าความรู้สึกเอมนะเป็นแบบนี้เกือบทุกรอบเลยนะคะคนที่ใช่เลยใช่ทุกคนจนเพื่อนบอกว่าเออคนที่ผ่านมาเธอก็พูดอย่างนี้แหละคนนี้ใช่คนนี้ใช่จริงๆแกสุดท้ายแล้วก็แบบ การศึกษาที่เราไม่ได้แบบมองดีๆอะค่ะ มันก็จะต้องทำให้เราต้องกลับมาทบทวนตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเอมก็อยากฝากทุกคนว่า ถ้าเราจะเริ่มคบใครสักคนหนึ่งอะ ลองศึกษาให้ดีๆก่อนอย่าเพิ่งเร่งรีบนะคะมันมีอะไรหลายๆอย่างเลยที่เรายังไม่ได้รู้จักคนนี้นะคะสวัสดีมาดามทีสวัสดีคุณ คุณสานะคะสวัสดีมาดามแจมสวัสดีพี่เอมออนนะคะใช่ค่ะตอนนี้เป็นอยู่ค่ะนะคะพี่ลีโอซ่า อย่าเพิ่งรีบนะคะทุกคนอันนี้เอมบอกเลยว่า ค่อยๆเรียนรู้และศึกษากันไปก่อนทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะว่าเราจะโสดเราจะไม่มีแฟนหรือว่าเราจะไม่มีแฟนฝรั่งแน่นอนไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าคนน่ะมีเยอะมากต้องให้ mindset แบบนี้กับตัวเองนะคะผู้ชายมีเยอะมากมันมีเยอะจริงๆอันนี้เอมไม่ได้โม้นะถ้าเราเทียบอัตราส่วนนะคะอย่างประเทศไทยเนี่ยคือผู้หญิงเยอะใช่ไหมคะแต่ประชากรผู้ชายน้อยทีนี้คือต่างประเทศเขาไม่ได้อัตราส่วนเท่ากับไทยนะอย่างประเทศกรีซเนี่ยค่ะกรีซหรืออะไรสักอย่างนึงเอมจำไม่ได้ประชากรผู้ชายเยอะมากเยอะมากกว่าผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวทุกอย่างธรรมชาติจัดให้เกิดการสมดุลกันอยู่แล้วค่ะมาดาม แต่ประเด็นคือเราต้องดูดีๆแค่นั้นเองต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่พี่ลีโอซ่าบอก การเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะมันเป็นเรื่องดีกับการที่ถ้าเราเปลี่ยนแล้วแบบเราโตขึ้นแล้วเราดีขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราคบใครสักคนหนึ่งแล้วอะ เราต้องเป็นคนที่ปรับเข้ากับเขาหมดเลยเราต้องเป็นฝ่ายที่แบบพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะค่ะ แรกๆคุณจะรู้สึกโอเคนะเหมือนเอมสมัยก่อนแรกๆจะรู้สึกโอเค แต่ว่าหลังๆแล้วอะค่ะการที่เราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะ มันจะรู้สึกเหนื่อย มันจะรู้สึกแบบ อืมจริงๆความสัมพันธ์อะมันต้องมีการพยายาม ทั้งคู่คนละครึ่งคนละครึ่งนะคะมันถึงจะโอเคไม่ใช่ว่าเราแบบเติมเติมเติมให้อย่างเดียวแบบนี้ไม่ work นะทุกคน อ่ะข้อหนึ่งเนาะ สรุปข้อหนึ่งใครเข้าใจไหมคะ เขาบอกขอทุกวันนะคะเขาบอกขอทุกวันเนาะ คือสรุปใครเข้าใจข้อหนึ่งบ้างมาดามใครเข้าใจข้อหนึ่งกดสองมาหน่อยเร็วแล้วเราจะได้ไปข้อสองนะคะว่าผู้ชายแบบนี้ถ้าเราเจอแล้วอะ เขาเป็นคนดีนะ เขาเป็นคนที่ถ้าพูดถึงอะเขาเป็นผู้ชายที่ดูอบอุ่นนะคะ คอยแบบใส่ใจดูแลเราคือสามารถแบบรู้ได้เลยว่า ถ้าเรามีเขาเป็นแฟนอะ เขาไม่ทิ้งเราหรอก เพราะเวลาที่เราไม่สบายหรืออะไรยังไงขนาดที่ตอนที่เราคบกันอะเขาก็ยังแบบให้ความใส่ใจ ให้แบบ ให้ความใส่ใจทั้งกายทั้งใจเราอะสิ่งนี้ล่ะค่ะจริงๆผู้หญิงอะทุกคนเชื่อไหมว่า ต่อให้เราจะบอกว่าเราอยากได้แฟนที่แบบมีฐานะมีเงินมีมีอะไรก็แล้วแต่ที่บำรุงบำเรอความสุขเราได้อะ แต่สิ่งที่เราต้องการนะคะ คนส่วนใหญ่แล้วเราต้องการความรัก ทุกคนทุกคนเข้าใจไหมเราต้องการความรักนะต่อให้วันนี้ถ้าสมมุติว่าเรารักใครสักคนหนึ่งอะแล้วแฟนเรา เกิดแบบว่าวิกฤตขึ้นมากับชีวิตอะค่ะ ต่อให้ไม่เหลืออะไรเลยอะถ้าเราได้รู้สึกรักไปแล้วอะ มันก็ไม่สามารถที่จะกล้าทิ้งได้ถ้าสมมุติว่าเรารักเขาด้วยใจนะคะเรารักเขาด้วยใจแล้วเรามีความรู้สึกดีๆคือมันต้องช่วยกัน อันนี้คือเรียกว่าความรักนะคะมาดามแต่ถ้าสมมุติว่า เราต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งจากเขาแค่ฝ่ายเดียวต่อให้เขาจะเป็นตายยังไงทำงานหนักแค่ไหนเราก็ไม่ได้ใส่ใจ นี่คือมันไม่ได้ใช่ความรักนะคะแต่เราแค่ต้องการผลประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับเขาแค่นั้นเอง คือจริงๆเอมจะบอกทุกคนว่า ต่อให้วันนี้เนาะ คนที่เราคบอยู่อะค่ะ เขาจะมีฐานะยังไงยากดีมีจนอะไรก็แล้วแต่นะคะ เอ่อ คือ จะยากดีมีจนอะไรก็แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนที่ มีเป้าหมายในชีวิตมี mindset ที่เติบโตนะคะทุกคนผู้ชายแบบนี้เราควรคว้าเข้ามาเราควรไม่ปล่อยละเลยเขาไปนะคะเพราะอะไรรู้ไหมผู้ชายหลายคนนะคะ ที่ที่เวลาที่เราคบหรือเวลาที่เราศึกษาดูเขาก็จะใช้ชีวิตแบบล่องลอยไปวันๆคือกินเที่ยวไม่ได้คิดถึงอนาคต อันนี้คือถือว่าใช้ไม่ได้ถือว่าใช้ไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเจอผู้ชายที่มีความคิดก้าวหน้า มี mindset ที่แบบ วางแผนอนาคตอะที่ที่จะทำให้ชีวิตเจริญเติบโตขึ้นต่อให้วันนี้เขาจะยังฐานะแบบไม่ได้มีอะไรเลยเป็นคนที่เพิ่งเริ่มสร้างตัวใหม่หรือทุกอย่างยังไม่พร้อมนะคะ คนแบบนี้ถ้าจะเลือกคบนะเอมแนะนำให้เลือกคบคนที่ มองการไกลคนที่วางแผนอนาคตตัวเองดีๆเพราะฉะนั้นต่อให้วันนี้ เขาเป็นแบบนี้อยู่แต่จุดมุ่งหมายของเขาคือการก้าวไปข้างหน้าและการมี mindset ที่ดีอะชีวิตคุณนะคะ ก็จะเจริญเติบโตไปพร้อมๆกันกับเขาอย่างแน่นอนค่ะ นะคะมาดาม เราจะรู้ได้ไงคะว่าเขาจริงจังกับเราหรือเปล่า อย่างที่ข้อหนึ่งนะคะ ที่เอมบอกนะคะ เอ่อ ที่เอมบอกทุกคนเนาะว่าข้อหนึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาจริงจังกับเราหรือเปล่า คือเราดูจากการกระทำ ต่อให้สมมุติว่าจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ มาบอกคุณว่าฉันจริงใจกับเธอนะ ฉันชอบเธอนะ ฉันหวังดีกับเธอนะ ปากอะค่ะ คำพูดคือใครจะพูดยังไงก็ได้ แต่สิ่งที่เราจะดูในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ดูที่การกระทำเป็นหลัก วันนี้อะเขาทำอะไรบ้าง ที่เขาที่มันสื่อถึงว่าเขาอะดูแล take care ห่วงใยเรานะคะ อย่างเช่นที่เอ็มยกตัวอย่างว่าเวลาที่คุณรู้สึกแบบไม่สบายกาย เวลาที่คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ เขาเป็นคนที่อยู่ข้างๆคุณหรือเปล่า หรือเขาทิ้งให้เราอยู่แบบคนเดียวหรือเปล่าแบบติดธุระ เออ แล้วก็หายไปคือไม่ได้ใส่ใจ แล้วก็เวลาที่มานะคะ ก็มาคุยเรื่องอื่นต่อเฉยเลย โดยที่ไม่ได้ถามว่าเรื่องที่ทิ้งผ่านมาเนี่ย คือคุณเป็นยังไงบ้าง คุณรู้สึกยังไงบ้าง แบบนี้นะคะ ต่อให้เราจะอยู่กับเขา เราจะใช้ชีวิตกับเขา แต่เขาก็จะไม่ค่อยได้แบบใส่ใจดูแลเราเท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะ การที่จะคบใครสักคนหนึ่งอ่ะ คือเราต้องดูจิตใจเขาด้วยค่ะว่าเขาเป็นคนลักษณะนิสัยยังไง เรื่องการห่วงใยการ take care การดูแลการใส่ใจนะคะ มีคำถามอยากเป็นครูเหรอ เธอไม่ใช่นะ เอ่อ คือไม่ได้เป็นครูนะคะ อันนี้คือโทษทีนะคะ คือไม่ได้เป็นครูนะคะ แต่ว่าเป็นเทรนเนอร์นะคะทุกคน ซึ่งเอาประสบการณ์เนาะจากการที่แชร์นะคะ มาให้หลายคนได้รับรู้ คือใครอยากฟังก็ฟัง ถ้าคุณไม่อยากฟังก็เชิญออกไปนะคะ โอเคนะคะ พี่เอมคุยอยู่ดีๆ สองสามวันแล้วเขาหาย แต่เราไม่ติดต่อ เขาไปสุดท้ายเขาทักมาหมายความว่ายังไงคะ กรณีที่หายใช่ไหมคะ อันนี้เอมต้องถามก่อนนะว่า คือระยะเวลาที่เราคุยกันนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์น่ะ มันเป็นยังไงนะคะ คือการเริ่มต้นเนาะว่าคุยคุยอยู่แล้วหายไปเนี่ย คือมันมีได้หลายกรณีนะคะทุกคน ประเด็นคือบางครั้งอ่ะ ผู้ชายที่หายไปคือชีวิตประจำวันเขาอะ ถ้าเราอยากจะเรียนรู้จากใครสักคนหนึ่งนะคะ เราไปดูชีวิตประจำวันเขาก่อนว่า คนคนนี้อะปกติแล้วนะคะ เขาเป็นคนยังไง เขาแบบทำงาน หรือว่าเป็นคนที่แบบทำงานหนักไหม หรือว่าติดงานไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมุติเป็นผู้ชายที่ทำงาน หรือเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างบิซี่ หรือเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างยุ่งนะคะ อันนี้สามารถที่จะเดาได้ว่าการที่เขาเงียบหาย หรือการที่ว่าเขาหายไป ก็อาจจะเกิดจากการที่เขาค่อนข้างยุ่งด้วยเช่นกัน แต่ถ้าสมมุติว่า คือถ้าเราเจอเขาในโลกออนไลน์ เอ็มยกตัวอย่างแบบนี้ก็เช่นกันนะคะ เวลาที่เขาหายไป แต่ประเด็นคือเราเข้าแอปหรือเว็บหาคู่นะคะ ก็ยังเห็นเขา on อยู่ ยังแบบขึ้นไฟสีเขียวอยู่เลยที่แบบยังออนไลน์อยู่เลย อันนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่เขาอาจจะคุยหลายคนก็ได้ค่ะ แล้วทีนี้กับการที่เขาหายไป แล้วเขาไม่ได้ติดต่อกลับมานะคะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเราทักไปแล้วเนาะ ทักไปครั้งหนึ่งสองครั้งแล้ว ก็เงียบ ยังไม่ได้ติดต่อกลับมานะคะ เอมแนะนำทุกคนอะอย่าทักไป อย่าแชทไปนะคะ รอให้เขาติดต่อกลับมาก่อน การที่เราทักไปหรือการที่เขาแชทไปนะคะ คือเราลองแล้ว แต่ว่าไม่อ่านใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้คือหยุด stop เลยนะ อย่าทัก อย่าส่งข้อความหา คืออย่าทำอะไรแล้วแต่ แต่สิ่งที่เออมาข้อนี้ได้ยังไง แต่สิ่งที่จะทำนะคะ คือให้หันกลับมาโฟกัสตัวเองค่ะ กลับมาโฟกัสตัวเอง ทุกคนเชื่อไหมว่า การสร้างเสน่ห์ที่ดีคือการหันกลับมาโฟกัสตัวเอง รักตัวเอง ดูแลใส่ใจตัวเอง อย่างเช่น ออกกำลังกายก็ได้ แต่งตัวให้ตัวเองดูดีก็ได้ค่ะทุกคน แล้วก็หรือทีนี้นะคะ เมื่อเรารู้สึก happy เรามีความสุขกับตัวเองแล้วนะคะทุกคน ก็คือว่าอาจจะโพสต์ story ดีๆก็ได้ หรือว่าโพสต์ภาพดีๆก็ได้ลงสื่อ ผู้ชายเหล่านี้ถ้าเขาสิงอยู่ในโลกออนไลน์อยู่แล้วนะคะ เขาก็จะแอบมาส่องดูคุณ เขาจะมาดูว่าคุณเป็นยังไงบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ แล้วจากนั้นเขาก็จะเริ่มทักคุณมาเองค่ะ มาดาม โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เปิ้ลมาแล้วนะคะ สวัสดีหนูนานะคะ สวัสดีน้องเขมนะคะ เราไม่คิด เราไม่อะไรนะ เราไม่คิดเลยเหรอคะปะติดปะต่อเรื่องไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นข้อความที่แบบไล่ไล่ไล่ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวลองพิมพ์มาอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะ มาดาม สรุปว่าข้อหนึ่งทุกคนเข้าใจนะคะ ทุกคนเข้าใจนะคะ ข้อหนึ่งเอมจะได้ไปข้อที่สองเลยเนาะ เอมจะได้ไปข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ เขาจะเอ่อไม่ก้าวก่ายโลกส่วนตัวของคุณ อันนี้คือสำคัญมากเลยนะ เขาจะไม่ก้าวก่ายโลกส่วนตัวของคุณ เวลาที่เราคบใครสักคนหนึ่งอะทุกคนเชื่อไหม ส่วนใหญ่แล้ว ผู้หญิงจะเริ่มเปลี่ยน มีหลายๆคนมากเลยนะคะ ที่มาปรึกษาเอมเนาะ แล้วก็ส่งข้อความมาปรึกษา เวลาที่เราเริ่มคบใครสักคนหนึ่งแล้วอะ ถ้าสมมุติว่าเราเจอผู้ชายแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นวันเกิดของเพื่อนเราก็ได้ หรือวันสำคัญอะไรก็ได้ คือเขาอยู่ต่างประเทศอะแล้วเราก็อยู่ประเทศไทยนะคะ สมมุติว่าเราอะตกลงเป็นแฟนกัน แล้วเราก็กำลังคบกันอยู่ ทีนี้อาจจะเกิดแบบเราอยากจะไปเฮฮาไปเยี่ยมเพื่อนไปเจอเพื่อนบ้างนะคะ แต่ผู้ชายนะคะไม่อยากให้เราไปไหน ไม่อยากให้เราออกไปข้างนอก ไม่อยากให้เราไปเจอเพื่อน แบบนี้นะคะ หมายถึงการที่เขาไม่ได้ไว้ใจคุณ ซึ่งการที่เขาไม่ได้ไว้ใจคุณนะคะ ก็คือ หมายถึงการที่เขาก้าวก่ายเข้ามาในโลกส่วนตัวของคุณ คือคำนี้กะก่อนเราลองนึกย้อนดีๆนะคะ ก่อนที่เราจะมาเจอผู้ชายคนนี้ เราก็คือคบกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้อยู่แล้ว ทีนี้เราก็คือใช้ชีวิตไปเจอเพื่อนอะไรปกติอยู่แล้วเนาะ แต่พอมีผู้ชายคนนี้เข้ามานะคะ เขาห้ามคุณทุกอย่างเลย ห้ามออกไปเจอเพื่อนข้างนอก ห้ามไปเที่ยว ห้ามดื่ม ห้ามแต่งตัวโป๊ ห้ามใส่กางเกงขาสั้น คือ อันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆ ห้ามหลายๆอย่างทุกกรณี แล้วเอมถามดูว่าชีวิตคุณน่ะคือจะมีความสุขไหมคะ ถ้าเราเจอผู้ชายประเภทนี้ อันนี้คือส่วนใหญ่แล้วนะคะ เวลาที่คบกันไปเรื่อยๆ หนึ่งปี สอง สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี มันจะลงเอยด้วยความสัมพันธ์ที่เป็น toxic relationship ค่ะ มาดาม ช่วงแรกเราอาจจะรู้สึกดีใจนะว่า เฮ้ย เขาห่วงเราหรือเปล่า เขาก็เลยแบบว่าอยากให้เรานะคะ